สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนใน เอฟ ซี ผู้น่ารักของเอลิเซ่นะคะ วันนี้เอลิเซ่พาเพื่อนๆมาเมาส์มอยกันนะคะ วันนี้เอลิเซ่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนอีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาเมาส์มอยอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ของเอลิเซ่นะคะ ว่าเอลิเซ่เป็นอย่างไรบ้าง เอลิเซ่หายไปไม่ลงคลิปประมาณ สาม วันถึง สี่ วัน เพราะว่าเอลิเซ่ป่วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเอลิเซ่โดนฝนของ ภาคใต้ตอนนี้ฝนตกหนักทุกวันนะคะ แล้วก็เอลิเซ่เดินออกไปออกกำลังกาย แล้วก็เจอฝนกลับมาก็เลยมีอาการป่วยนะคะ ป่วยอยู่ประมาณ สาม วันแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอลิเซ่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะตอนนี้ภูเก็ตติดโควิดกันเยอะมากนะคะ เอลิเซ่มีความหวาดผวาทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก แต่ด้วยความที่เรามีกิจกรรม adventure ออกไปข้างนอกทุกวันนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองเอลิเซ่อยู่กับบ้านเฉยๆไม่ได้ ต้องออกไปข้างนอกทุกวันแม้กระทั่งไปเดินซุปเปอร์ไปซื้ออาหารไปทานอาหารทุกอย่างต้องออกไปนอกบ้านทุกวันวันละหลายๆรอบ เอลิเซ่ก็ออกไปอย่าง ระมัดระวังและก็ระแวงใจไปด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่แบบว่าชีวิตมันต้องไปต่อนะคะ เราจะอยู่กับบ้านเฉยๆมันก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นการออกไปข้างนอกของเอลิเซ่ทุกครั้งมีการป้องกันทุกครั้งแต่ว่าการป้องกันแล้วมันก็ไม่สามารถจะหลุดรอดพ้นการเป็นไข้หวัดได้นะคะ เอลิเซ่ตื่นเต้นมากค่ะตอนเป็นไข้หวัดวันแรก เอลิเซ่ซื้อยามาทานเองซื้อเอ่อ พาราแล้วก็เป็น ฟ้าทลายโจรตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ไปบอกเภสัชแล้วก็ได้ฟ้าทลายโจรตัวนี้มา แล้วก็มีพาราแล้วก็เอลิเซ่ทานพาราของฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้จะแรงหน่อยค่ะ หนึ่งเม็ดมี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้จะแรงหน่อยแต่ว่าเอลิเซ่รู้สึกว่ามันแรงไปเอลิเซ่จึงใช้ยาพาราธรรมดาของเมืองไทยนี่นะคะควบคู่กับการทานฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็ ประมาณสองวันเอลิเซ่ก็รู้สึกว่า อุณหภูมิร่างกายเราก็ยังเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า อยู่ เราก็รู้สึกผวานิดนึงนะคะ ก็คิดว่าทำยังไงดีเนาะ แต่ว่าไม่อยากจะไปแหย่จมูกตรวจจมูกอีกแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่เบื่อมากกับการตรวจจมูก เพราะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงวันนี้ เอลิเซ่แหย่จมูกไปแล้วประมาณเกือบ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ตอนนั้นตอนที่ไปฝรั่งเศสก็แหย่ไปหลายๆรอบ แล้วก็กลับมาก็แหย่อีกหลายรอบ ตอนกลับไปต่างจังหวัดนะคะ ต้องแหย่ทั้งเข้าทั้งออกนะคะ เพื่อที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดได้ ดังนั้นการแหย่จมูกของเอลิเซ่ ขอร้องเถอะค่ะ เพราะว่าแหย่ลงไปทุกครั้งมันจะน้ำตาจะไหลทุกอย่างมันคือมันมันไม่โอเคอะค่ะ ทีนี้คือ เอลิเซ่มา search หาว่าเออมีตัวไหนบ้างที่สามารถเช็คได้ว่าตัวเองไม่เป็นโควิดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปโรงพยาบาล ดังนั้นเอลิเซ่ไปสอบถามร้านยานะคะ ว่ามีตัว test ไหมคะ ร้านยาที่ป่าตองนะคะ เพื่อนๆ ขอบอกนะคะ ราคานักท่องเที่ยวนะคะ พี่สาวเอลิเซ่บอกว่าซื้อตัว test ตัวนี้มาสิ มันจะ test ได้ทั้งน้ำลายแล้วก็ทั้งแหย่จมูก เอลิเซ่ก็ไปหาเลือกซื้อนะคะ ราคากระโดดขึ้นฟุบมากเลยค่ะ เอลิเซ่ไม่สามารถซื้อได้นะคะ คือ มันเกินความจริงไปมากค่ะ เพราะว่าในดูในเพจของการรีวิวการ test โควิดอะไรอย่างเนี้ยราคาก็ประมาณหลักร้อยนะคะ หลักร้อยประมาณร้อยไม่ถึงสามร้อยแต่ทางร้านที่เอเซ่ไปสอบถามมามันมันห้าร้อยกว่าค่ะ คือไม่ไหวนะคะ ถ้าห้าร้อยกว่าเราไป test ที่คลินิกดีกว่าไหมคะ คือแน่นอนกว่า ทีนี้เอลิเซ่ก็เลยไปร้านยาที่ใหญ่กว่านั้นในตัวเมืองนะคะ เมื่อวานก็ไปธุระในตัวเมืองกับผู้ปกครองเลยแวะไปที่ร้านขายยาแห่งหนึ่งนะคะ ได้ตัว test น้ำลายมา ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทก็โอเคค่ะ เกินไม่เกินมากมาย เพราะว่าในเพจของคนที่เขารีวิวนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ เอลิเซ่จึงซื้อมา test หนึ่ง หนึ่งกล่องนะคะ แต่เมื่อวานตอนที่ test ตอนที่ test นะคะเอลิเซ่ไม่ได้ทำรีวิวไว้นะคะ แต่ว่ามาถ่ายให้ดูตอนที่เอลิเซ่ test เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่ test เอลิเซ่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ว่าเอลิเซ่ติดโควิดหรือเปล่า เพราะว่าตัวเองก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าเดินไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหลายหลายครั้งด้วยกันนะคะ เพราะว่า เมื่อประมาณสองวันที่แล้วเพื่อนของผู้ปกครองก็เป็นโควิดเหมือนกันนะคะ ทั้งสามีและภรรยาสองคนติดโควิดเหมือนกัน แต่เรายังไม่ได้เจอกับเพื่อนของผู้ปกครองกลุ่มนี้จึงไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ แต่ด้วยความที่เอลิเซ่เอ่อเป็นคนระแวงอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวเองจะติดหรือเปล่าก็ตรวจดีกว่าเพื่อความมั่นใจค่ะ ดังนั้นเอลิเซ่จึงซื้อชุดตรวจตัวนี้มา ผลของการตรวจก็ เดี๋ยวเอลิเซ่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเอลิเซ่ตรวจแล้วออกมาเป็นยังไงนะคะ ชุดตรวจของเอลิเซ่ก็คือชุดนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอลิเซ่จะพาเพื่อนๆไปชมการตรวจของเอลิเซ่นะคะ ว่าผลการตรวจออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ชุดตรวจตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอลิเซ่ซื้อมาเพื่อตรวจน้ำลายของตัวเองนะคะ
ผลการตรวจของเอลิเซ่นะคะ เอลิเซ่ได้ทดสอบการ test โควิด ซื้อมาจากร้านยานะคะ ผลออกมาเป็นลบนะคะ negative นะคะ ขึ้นเฉพาะตัว C ตัวเดียวนะคะ เอลิเซ่ไม่เป็นโควิดนะคะ เพราะว่า ป่วยอยู่ประมาณ สองวัน สามวันนะคะ ก็ไม่สบายใจมากเลย ก็เลยซื้อตัวอย่างทดลอง test มา test กับตัวเองนะคะ ตอนแรกว่าจะรีวิวขั้นตอน แต่ว่าตื่นเต้นตอนนั้นไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ทำการรีวิว แต่ว่าตอนนี้เอลิเซ่สบายใจขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นมาหนึ่งขีดนะคะ นี่คืออุปกรณ์การทดสอบที่เอลิเซ่ไปซื้อมาจากร้านขายยานะคะ เปิดเข้าไปที่ YouTube ก็ดูวิธีการทดลอง
วันนี้เอลิเซ่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่มาบอกเพื่อนๆว่าเอลิเซ่หายป่วยแล้ว ทุกคนที่เป็นห่วงเอลิเซ่เอลิเซ่ขอขอบคุณด้วยนะคะ การป่วยการเจ็บป่วยของทุกคนนะคะ เกิดได้ขึ้นกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นออยู่ในบ้านหรือออกนอกบ้านบ่อยๆ ก็สามารถป่วยได้นะคะ เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เราเปิดประตูหน้าต่างลมเข้ามาละอองฝนเข้ามาก็สามารถทำให้คุณป่วยได้นะคะ แต่การออกไปข้างนอกของเอลิเซ่นั้นเอลิเซ่ระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะคะปิดแมสแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลานะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเจอสัมผัสกับผู้คน แต่หลังจากนี้เอลิเซ่ก็ยังทานยาพาราอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ไข้หวัดระบาดลงไปในร่างกายมากไปกว่านี้นะคะ คืออยากจะให้รู้ผลว่าตัวเองไม่ป่วยเป็นที่เรียบร้อย คือไม่ป่วยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ถึงจะหยุดยาพาราได้ คลิปนี้เอลิเซ่ก็ไม่มีอะไรอีกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆแค่มาแจ้งให้เพื่อนๆทราบคนที่เป็นห่วงเป็นใยเอลิเซ่นะคะ ทั้งแฟนคลับและก็เพื่อนฝูงกันนะคะ ที่เป็นห่วงว่าเอลิเซ่ป่วยเป็นยังไงบ้างดูแลตัวเองรักษาสุขภาพใช่ค่ะเอลิเซ่ทำทุกอย่างที่ป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บตรงนี้ แต่ว่าด้วยความที่เอลิเซ่ ต้องเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้ ดังนั้นการเจ็บป่วยจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแจ้งและอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเอลิเซ่หายป่วยแล้วนะคะ ทุกคนและก็ปลอดภัยจากการเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่เป็นโรคโควิดนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ดื่มน้ำร้อน ทานวิตามินซีเยอะๆนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็รักษาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ตรวจสุขภาพตัวเองบ่อยๆนะคะ ว่าตัวเองมีอาการป่วยเมื่อไหร่นะคะ รีบรักษาอาการแล้วก็พบแพทย์ทันทีนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะโรคโควิดตัวนี้สามารถทำให้คุณเสียชีวิตได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ เอลิเซ่หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะรักษาสุขภาพและปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ คลิปนี้เอลิเซ่ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กับช่องเอลิเซ่ด้วยนะคะ ช่องเอลิเซ่ On Tour ค่ะ คลิปนี้ขอลาตัวขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพื่อนๆขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน